สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มเลยนะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตกันแบบสุดๆนะครับ ผมยังตามเรื่องราวของคอดี้กักโปนะครับ เรื่องราวที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากผมไว้นะ อยากรู้ว่าแมนยูจะยื่นเมื่อไหร่นะครับ ตอนห้าทุ่มเนี่ย แมนยูเตรียมยื่นกักโปนะครับ แมนยูเนี่ยเตรียมยื่นกักโปนะครับ เออ ผมไปอ่านคอมเมนต์หลายๆท่านนะ เอาคอมเมนต์ที่ดีๆนะ ไม่ดีผมก็ตัดออกไปเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมอธิบายนิดนึงนะคำว่ากักโปมีค่าฉีกสัญญาใช่ไหม แต่เขาขอเงินเพิ่ม ท่านน่าจะเข้าใจนะ คำว่าขอเงินเพิ่มคืออะไรนะครับ คือแมนยูต้องจ่ายแค่สิบล้านปอนด์นะครับ ฉีกสัญญาเนี่ยมันฉีกได้ แต่เขาไม่เยอะไม่อยากจะขายไง แต่ว่าการเพิ่มเงินเนี่ยตามเงื่อนไขอะ ดีลมันเร็วนะครับ ล่าสุดนะ สี่ชั่วโมง แมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีของแฟนแมนยู น่าจะ official ได้ก่อนวันที่หนึ่งอะนะครับ เอาง่ายๆนะ หนึ่งปั้งก็ย้ายเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฟังรายละเอียดนะครับ เรื่องราวในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับแฟนๆนิวคาสเซิลนะครับ ที่ผมบอกไว้ก็คือ คามันดีน ซูเรมาร่า เขาถูกเปรียบเทียบกับสเต็ปเทพเนย์มาร์มากๆเลยนะ คนนี้เก่งนะครับ ที่นิวคาสเซิลจะเซ็น สามสิบล้านปอนด์นะครับ เดี๋ยวข่าวแรกเลยนะ แล้วก็เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ คอมเมนต์คอมเมนต์นี่ผมขออภัยจริงๆนะ ผมไม่สามารถตอบได้ทุกคนหรอกนะครับ ต้องขออภัยจริง แต่ผมพยายามที่จะกดหัวใจกดนี้ให้นะครับ ต้องขอบคุณด้วยแหละที่ท่านคอมเมนต์นะครับ บางอย่างก็เป็นการปรับปรุงตัวเองที่ดีมาก ต้องขอบคุณจริงนะครับ เรื่องราวของดีลทั้งหมดนะครับ วันนี้ใส่เสื้อบาซ่ามา เอาไงกันแน่บาซ่าเนี่ยผมบอกเลยนะว่า คือเขาอธิบายละเอียดดี โจดี้คลอยเนี่ยอธิบายนะดีลนี้ ฟองเคซี่ให้ยืมตัว เพราะอะไร เนี่ยผมมาแปลบทความเพิ่มทั้งหมดนะครับ เพื่อให้รู้ว่า แนวทางอย่างฟองเคซี่เนี่ยหรือเมฟิสเตปายจะมาแมนยูได้ไหม ทำไมถึงต้องใช้คำว่าขายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มีรายละเอียดหมดเลยนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลก่อนนะครับวันนี้นะครับบทความนี้มาจากบิลลี่เมเยอร์นะครับออกมาสามชั่วโมงครับแหล่งข่าวจาก Daily Mail รายงานว่า สโมสรนิวคาสเซิลนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับคาร์มันดีนซูเรมาน่านะครับซึ่งเป็นกองกลาง playmaker คนเก่งนะครับก็เป็นชาวเป็นชาวกาน่านะครับทีมชาติกาน่านะซูเรมาล่าเนี่ย คือคือพูดตรงๆนะเขาเล่นให้กับสโมสรแลนส์นะครับ ประเด็นคือ คาร์มันดีนเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางกองกลางนะครับจอมทัพหมายเลขสิบของทีมชาติกาน่า ประเด็นคือเขาเก่งมาก เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เร็วที่สุดในฟุตบอลโลกนะ หนึ่งในผู้เล่นที่เร็วที่สุด ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ จอมทัพของแลนส์หมายเลขสิบคนนี้นะครับวิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ไมล์ต่อชั่วโมงในในฟุตบอลโลกหนนี้นะ และเขาความเร็วเหนือกว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้และอาคาบคาคิมี่ นะครับ ตอนนี้ความเร็วสูงสุดในฟุตบอลโลกนะครับคือคือเป็นเป็นของนิโก้วิลเลียม ตอนแรกนะ ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด แต่คามันดีน เร็วกว่านะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ไมล์ต่อชั่วโมงคามันดีนกลายเป็นผู้เล่นที่วิ่งเร็วที่สุดในฟุตบอลโลกหนนี้อายุ ยี่สิบ ปีนะ อีกอย่างหนึ่งเทคนิคของเขานะครับเปรียบเทียบกับสเต็ปเทพเนมา คามันดีนเนี่ย นะครับ และที่สำคัญก็คือมีค่าฉีกสัญญากับแลนที่ สามสิบ ล้านปอนด์นิวคาสเซิลตั้งท่ารอแล้วนะครับที่จะเซ็นสัญญากับคามันดีน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคามันดีนอายุ ยี่สิบ ปีแค่นั้นเองนะครับอาจจะกลายเป็นกองหน้าหรือกองกลางที่ฮอตที่สุดในอนาคตก็ได้นะครับ นิวคาสเซิลมีอเลนเซนแม็กซิแมงอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเอ็ดดี้ฮาวต้องการผู้เล่นมาเพิ่มถ้าสมมติว่าแม็กซิแมงเก็บก็จะใช้คามันดีนได้ ซูเรมาร่าเนี่ยนะครับ ก็ผมถือว่า นิวคาสเซิลมองศักยภาพของคามันดีนออกนะ ตอนแรกอะ่ะ ถ้าจะเซ็นนะแลนส์ใช้เงินมา สิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่ขาย สามสิบ ล้านปอนด์กำไรก็เกือบสองเท่า ที่แน่ๆนะครับสเต็ปเทพเนมาถูกเปรียบเทียบกับคันมันดีเลยเขาเป็นผู้เล่นพิเศษ ทัดเทียมกับเนมาเร็วกว่าเนมาแน่นอนนะครับในฟุตบอลโลกหนนี้นะอย่าลืมนะครับตลาดเดือนมกราคมนิวคาสเซิลจะเซ็นดีลนี้ สามสิบ ล้านปอนด์แฟนนิวคาสเซิลรอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ แหล่งข่าวโซอาโซโซยาน อาราบัตอัมราบัตนะครับต้องแปลให้มันถูก ก็ชื่อนักเตะนี่ผมนี่ต้องแล้วแต่ประเทศนะ โซเฟรนอ่านว่าโซฟานป่ะโซเฟียนอัมราบัตละกันนะครับอ่านว่าโซเฟียนละกันนะ คือผมจะบอกว่ากองกลางวัยยี่สิบหกปีคนนี้นะครับเมื่อเช้านี้ถ้าเกิดใครดูในสรุปข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำให้นะครับ ก็แหล่งข่าวจาก Daily Daily Sport นะครับรายงานว่าตอนนี้อาราบัตมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เอ้าทำไมสื่อนำเสนอ ค่าเหนื่อยก่อนล่ะ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับจริงๆแล้วต้นสังกัดที่แท้จริงก็คือสโมสรฟิออเรนติน่านะครับทีนี้สเปอร์สเปอร์เนี่ยตอนแรกก็มีข่าวว่าจะยื่นอาราบัตนะ แต่ ดูเหมือนว่า เมื่อกลางวันเนี่ยผมจำได้เลยว่าผมพูดถึง อ่าอะไรนะแมคเคนนี่อ่ะนะครับแมคเคนนี่ที่เป็นดีลที่พาราติซี่เขาต้องการเซ็นสัญญาอยู่เนาะแต่ตอนนี้นะดูเหมือนว่านะครับสเปอร์อาจจะเปลี่ยนใจเพราะแหล่งข่าวจากฟุตเมคาโต้เขาบอกว่าสเปอร์ก็ติดตามเขาอยู่โซเฟียนอาราบัตซึ่งก่อนหน้านี้เคยสนใจมาก่อนหน้าเคยสนใจมาก่อน วันนี้เหมือนจะเปลี่ยนใจ อาจจะไม่เอาแมคเคนนี่ละผมว่าอะไรไม่รู้กลับไปกลับมานะผมเออเอาว่ากันไป เป็นที่ทราบกันนะครับแหล่งข่าวจาก ซี ดี เอส นะเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลได้เจรจากับเอเย่นของอาราบัตโซเฟียนอาราบัตไปแล้วนะครับเมื่อกลางวันผมพูดไปแล้วเนาะ ทีนี้ค่าจ้างปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลตกลงเพิ่มค่าจ้างให้สองเท่า นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ลิเวอร์พูลเหนือกว่าเขาเลยนะและมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การันตีเดือนมกราคมด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับโซเฟียนอาราบัตได้นะครับค่าตัวในการย้ายทีมน่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกล้านปอนด์เพราะว่าเมื่อเมื่อช่วงเช้า ผมทำยี่สิบหกล้านปอนด์ให้นะค่าเหนื่อยปัจจุบันคือ หกหมื่นเจ็ดพัน ลิเวอร์พูลเสนอให้สองเท่าก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเครื่องการันตีด้วยนะก็รอลุ้นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะได้ดีลนี้เดือนมกราคมนี้หรือเปล่ายี่สิบห้าล้านปอนด์ประมาณนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมลฟริสเดปายกันนะครับก็ถามว่าซับซ้อนไหมก็บาซ่าจะจะยกเลิกสัญญาเดปายไม่ใช่หรอ โยดี้ครอยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเย็นๆเนาะเขาบอกว่าเดปายเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นไปได้ ถ้าจะซื้อขายนักเตะขายนักเตะเนี่ยมันขายได้แต่ซื้อเนี่ยไม่ได้นี่เพราะว่าบาซ่าติดกฎ Financial ไง แต่บอกไว้เลยนะครับว่าเขาจะเป็นฟรีเย่นได้ ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยได้ในเดือนมิถุนายน แต่เราจะได้เห็นกันเดือนหน้า คือจะให้เป็นฟรีเอเย่นก่อนเลยนะครับการเป็นฟรีเอเย่นดีนะมันหักค่าเหนื่อยค่าจ่ายเกลี้ยงเลยและเดปายจะเซ็นกับแมนยูนั่นไม่ใช่ปัญหานะครับทีนี้หลังจากที่โจดี้คราฟนะครับได้ออกมาพูดถึงการที่จะให้เขายกเลิกสัญญาอย่างเงี้ยแหล่งข่าวจากสปอร์ตนะ ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวครับ ถ้าเป็นฟรีเอเย่นนะมิเคลอาร์เตต้านะครับซึ่งต้องการกองหน้าคนใหม่นะครับเขาจะยื่นเมมฟิสเดปาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกทีมแหละครับที่สนใจเดปายจะยื่นแน่นอนถ้าเป็นฟรีเอเย่น ประเด็นคือ ต้องเสียเงินเนี่ยใครก็ไม่อยากเสียเพราะว่ารู้กันอยู่นะครับว่าเดปายเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของบาร์ซ่าและบาร์ซ่าต้องการลดค่าจ้าง หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเดปายให้มันหายไปดังนั้นมันเลยต้องออกทางนี้นะครับก็เชื่อว่านะครับอาร์เซนอลสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นนะครับเซ็นฟรีเดปาเดปายนะเมมฟิสเดปายอาร์เซนอลกับสเปอร์แน่นอนเขาต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาต้องเซ็นแน่เดปายนะครับเนื้อหอมแน่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็นายแพทย์นะนายแพทย์ของแมนยูอ่ะที่ชื่อว่าอะไรนะสตีฟ อ่าสตีฟแม็กเนรี่นะครับสตีฟแม็กเนรี่วันนี้นะครับเขาเป็นแพทย์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสิบหกปีนะครับตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับวันนี้นะครับนายแพทย์สตีฟนะครับก็ เตรียมที่จะออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่านะครับเขาเรียกกันว่าไปเป็นไปอยู่ในในกลุ่มของ พี จี เอ็ม โอ แอล อ่ะ พี จี เอ็ม โอ แอล เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลดูแลเขาเรียกว่านักเตะนะครับนักเตะนักอาชีพนักฟุตบอลอาชีพของอังกฤษ ไปคุมใหญ่เลยไปเป็นแพทย์ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคือเขาทำงานกับแมนยูมาสิบหกปีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับมาในตำแหน่งผู้อำนวยการด้วยซ้ำนะไปทำงานกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ย ไปในฐานะตำแหน่งผู้อำนวยการสนับสนุนการปฏิบัติงานของ พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับอยู่กับแมนยูมาสิบหกปีวันนี้สตีฟแม็กเนลลี่ถึงเวลาต้องอำลาแล้วนะครับก็ทำงานตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนาะเจ็ดฤดูกาลกับการคว้าแชมเปี้ยนลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกห้าสมัยนะครับคุณหมอท่านนี้นะก็หลังจากนี้นะครับคนที่จะมาทำหน้าที่แทนสตีฟก็คือดรจิมแม็กซอมนะครับก็ทำหน้าที่กันต่อไปแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าเกมการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คือปีหน้านะครับ โคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเจ้าภาพจะมี สาม ประเทศนะครับก็คือสหรัฐอเมริกานะครับเม็กซิโกแคนาดานะครับจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน สาม ประเทศนะความหมายก็คือฟุตบอลมันก็เวียนกันเตะ สาม ประเทศนี้นะครับก็แจ้งกันให้แจ้งให้กับแฟนๆทราบนะครับแหล่งข่าวมาจาก Fox Sports เอ็ม เอ็กซ์ แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับหลังจากเสร็จสิ้นนะครับการกลับมาดูแลครอบครัวที่อังกฤษนะครับวันนี้นะครับเขากำลังออกเดินทางกลับมาที่กาตาร์เพื่อร่วมฝึกซ้อมกับแคมป์ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งนะครับราฮีมเจอมรสุมนะครับผมรู้สึกนะว่า พอฟุตบอลโลกรอบลึกๆเนี่ยเหตุการณ์แปลกๆมักจะเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือทีมใครนักเตะดังๆทั้งนั้นเลยนะครับก็สรุปนะผมไม่พูดเรื่องราวเก่าๆราฮีมนะผมจะบอกว่าราฮีมกำลังบินกลับไปแคมป์ทีมชาติอังกฤษแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับเป็นเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับคล็อปยืนยันนะครับว่าเขาไม่สนใจการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติเยอรมันนะครับคือเขามีปัญหาในการเขาให้ไปแก้กันเองนะคล็อปยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับการเซ็นสัญญากับบอร์ดบริหารจุดยืนของจูดเบลลิงแฮม จะตัดสินใจร่วมกันเกี่ยวกับนักเตะรายนี้นะครับก็ผมเชื่อว่านะคล็อปคิดถูกละเขาโฟกัสเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญในชีวิต การเป็นโค้ชทีมชาติเยอรมันเป็นเกียรตินะครับแต่ว่าคล็อปเคยอยากเป็นนะแต่วันนี้เขามีสัญญาสองปีกับลิเวอร์พูลไงก็ทำงานลิเวอร์พูลต่อไปแต่จะเซ็นสัญญากับจูสกำลังตัดสินใจกันอยู่แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟองเคซี่กันนะครับโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าฟองเคซี่อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็น Twitter ของโรมาโน่นะผอ.ของบาร์ซ่าก็คือโยดี้ครอฟนะครับโยดี้คราฟนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าเราไม่ได้วางแผนขายฟองเคซี่ และผู้เล่นไม่ได้วางแผนที่จะอำลาบาร์ซ่าไป นิโก้ถูกยืมตัวตลอดฤดูกาล นั่นคือความคิดของเราตั้งแต่เริ่มต้น เส้นทำไมอย่างเงี้ยนะครับคือเขาต้องการเล่นให้กับบาร์ซ่าไงแต่อยู่ๆพอมาปุ๊บคุณก็ปล่อยให้เขายืมตัวไปอยู่กับอินเตอร์มิลานมันก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะครับที่ฟองเคซี่เนี่ยไม่มีทางเลือกผมใช้คำว่าไม่มีทางเลือกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่ออะตัวเลขการอะไรทุกอย่างอะมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับก็ฟองเคซี่นะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่า ต้องไปอยู่กับอินเตอร์มิลานจนจบฤดูกาลนี้นะครับส่วนออปชั่นการซื้อขาดมีอยู่แล้วนะแต่เขายังไม่ได้พูดยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้รอดูกันนะครับไปอยู่กับอินเตอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้จัดการทีมชาติสเปนคนใหม่นะครับก็เป็นเป็นผู้จัดการทีมรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของสเปนนั่นแหละดันขึ้นมา เอาเด็กขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของทีมชาติสเปนให้ได้นะครับก็นักอาผู้จัดการทีมคนนี้นะครับชื่อว่าหลุยเดลาฟอนเต้นะครับหลุยเดลาฟอนเต้นะครับผมไม่ค่อยรู้จักเรียกว่าฟอนเต้ละกันนะครับเอ่อเป็นอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะ แล้วก็เขาคุมทีมชาติสเปนรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็เดเอามามาคุมทีมชุดใหญ่ทีมชาติสเปนไปเลยโดยใช้ขุมกำลังเยาวชนขึ้นมาแจ้งให้กับแฟนทีมชาติสเปนทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็ดริกกันนะครับมีภาพการใส่เสื้อเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับก็นั่นก็หมายความว่าเอ็ดริกไปมาดริดเลย here we go แล้วนะครับมีข้อตกลงฉบับวาจานะครับฉบับสมบูรณ์เมื่อสองวันก่อนตอนนี้ปิดแล้ว เรอัลมาดริดจ่ายให้กับไพเมลัสหกสิบล้านยูโรนะครับภาษีอีกสิบสองล้านยูโรแน่ ถึงว่าใช้คำว่าจ่ายเต็มไงภาษีที่บราซิลอีกสิบสองล้านยูโรนั่นก็หมายความว่ามาดริดปิดดีลง่ายจังเลยนะครับก็แผนจริงคือลงนามทั้งหมดภายในเดือนธันวานี้แหละก็ Official ได้เลยนะครับเอ็ดริกเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ไม่ขอไปนะครับเอ็ดริกเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดแน่นอนนะครับยังลงนามไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอมันรอการเต็มรูปแบบไงเดี๋ยวมกราคมก็ไม่ใช่ปัญหาแจ้งให้กับแฟนเรอัลมาดริดได้เฮประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของประเด็นใหญ่นะครับถ้าเกิดใครไม่รอข่าวห้าทุ่มนี่ไม่รู้เรื่องแน่นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับ เป็นการแถลงการจากสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสนะครับหลังจากที่มีข่าวลือออกมาคือผมพูดตั้งแต่เช้าแล้วนะ คือสื่อโคตรโจมตีโรนัลโดมากๆเขาซ้อมที่ยิมเขาเฟอร์นันโดตันซันโตสก็ออกมาบอกนะว่าเขาเป็นแบบอย่างนะเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาก็ยินดีกับเพื่อนๆแต่ว่าไอ้ภาพการเดินออกสนามโหเขียนไปอีกทางเลยล่าสุดนะครับเหมือนกับการทำลายสมาธิไง ล่าสุดสมาคมฟุตบอลทีมชาติโปรตุเกสนะเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าโรนัลโด ไม่ได้ walk out โรนัลโดขู่อำลาทีมชาติระหว่างแข่งขันฟุตบอลโลกไม่จริงเลยมันเป็นข่าวที่เอามาทำลายทีมชาติโปรตุเกส ให้เสียขวัญ โรนัลโดไม่เคยพูดอะไรเลยด้วยซ้ำ นะครับ แปะ Twitter ของโรมาโน่ไว้อันเดียวก็น่าจะเข้าใจนะครับทีนี้ในรายละเอียดในเดียแอตแลนติกเขียนไว้ว่า การโรนัลโดได้เคลียร์ข่าวลือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นในเอเชียในเอลีกในกาตาร์ในในอะไรนะในซาอุดิอาระเบียกับอานาเซอร์ แน่นอนนี่คือสิ่งที่เป็นเท็จทั้งหมด นี่คือทีมที่แท้จริงที่จะสู้เพื่อความฝันถึงที่สุด ก็คือการที่ทีมชาติโปรตุเกสนั้นจะต้องเป็นปึกแผ่น ไม่และและต้องช่วยกันน่ะไปถึงจุดสูงสุดโดยไม่สนใจการข่มขู่จากศัตรูใดๆนะครับคือพอไปดูใน Twitter ของโรมันอาตัวของโรนัลโดนะมันเป็นภาษาโปรตุเกส กลุ่มที่อยู่ใกล้เกินกว่าจะถูกทำลาย โดย โดยกำลังภายนอกคือทีมชาติโปรตุเกสมีความสามัคคีกันอยู่แล้วทุกคนมีความกล้าหาญและไม่กลัวกับศัตรูใดๆความหมายที่แท้จริงก็คือการต่อสู้เพื่อความฝัน เราคือโปรตุเกสโปรตุเกสแรงนะครับก็คือนี่คือบทของโรนัลโดผมแปะถ้าผมไม่ลืมนะผมจะแปะแค่นี้แหละนะครับทีนี้บทสรุปของโรนัลโดการขู่ walk out เป็นข่าวปลอมทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นแน่นอนครับสมาคมฟุตบอล แห่งชาติขอบอกว่าโรนัลโดไม่เคยขู่นะครับที่จะอำลาทีมชาติ ชัดเจนไหมครับ จริงๆเนื้อความมีอีกยาวเลยนะแต่ผมเชื่อว่าท่านก็ยังไม่อยากจะฟังหรอกเพราะมันง่วงนอนแล้ว <laughs> ยี่ฟังผมถ้าจะหนักไปเลยนะก็โอเคครับโรนัลโดยังคงบอกนะครับว่าทุกทุกคนยังสามัคคีกันประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับคนออกกฎก็คือคนออกกฎ ชาบี้ก็ปวดหัวนะคือโยดี้คราฟเนี่ยก็บอกนะครับว่าแฟรงกี้ไม่ได้มีไว้ขายนะแต่ชาบี้รู้งานทันทีจัดประชุม ตอนนี้แฟรงกี้กำลังจะแข่งฟุตบอลโลกอะรอบรอบแปดทีมอะแต่ว่าชาบี้เตรียมนะแหล่งข่าวจากเดโลดิโลอาร์สนะครับบอกว่า ตอนนี้เขากำลังศึกษา case study อะไรละ คือ case study ก็คือเคสของเดยองเนี่ยถ้าไม่ลดค่าเหนื่อยจะอยู่ได้อย่างไร เพราะว่ามันค่าเหนื่อยมันหกร้อยล้านยูโรลดให้เหลือสี่ร้อยล้านยูโร ไอ้ ยกเลิกสัญญาเดปายมันก็ทำได้นะแต่ยกเลิกสัญญาแฟรงกี้มันไม่ได้เพราะว่าแฟรงกี้เขาไม่ไป เนี่ยครับเดี๋ยวชาบี้กำลังจัดประชุมด่วนนะครับส่วนโยานอาโจดี้คราฟอะไรจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับเพราะเขาเป็น ซี อี โอ ไง คือเขามีทางออกให้แฟรงกี้อยู่ต่ออ่ะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับแฟรงกี้รับเงินวันละหนึ่งร้อยบาทอยู่ต่อไหมรับเหลือห้าสิบบาท ท่านจะอยู่ไหมล่ะผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเพราะว่ามันค่าเหนื่อยมันต้องลงไปอีกครึ่งนึงอ่ะ มันมันมันยากนะครับก็ผิดกฎลาลิก้าด้วย นี่คือผมพูดแบบสรุปไปนะประมาณนี้นะครับเรื่องราวของแฟรงกี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอดี้กักโปนะครับแมตต์ลอนะแมตต์ลอเจ้าเดิมยืนยันแล้วนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมจัดการเจรจาซื้อคอดี้กักโปแล้วนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่มีการตกลงนะครับคุยกับผู้บริหารนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเพิ่มเงินอีกประมาณสิบล้านปอนด์นะครับเป็นส่วนเสริมนะครับและข่าวจาก Daily Mail รายงานว่าคอดี้กักโปนะครับแมนยูจะยื่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับแฟนแมนยูยื่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับกักโปจะทำฝันให้เป็นจริงแล้วผมได้พูดรายละเอียดบทสัมภาษณ์ไปในคลิปแมนยูท่านต้องไปดูย้อนนะครับพูดละเอียดมากด้วยนะกักโป ขอให้พระเจ้าเนี่ยคือเหมือนกับขอพรพระให้มันเกิดขึ้นการไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไงก็ อีกไม่กี่วันครับแมนยูจะยื่นอย่างเป็นทางการแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับล่าสุดนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังเจรจากับเฟอร์มิโนเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับและข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าโรเบโตเฟอร์มิโนต้องการต่อสัญญาด้วยลิเวอร์พูลต้องการรั้งตัวด้วยนั่นก็หมายความว่าจุดหมายปลายทางเดียวกันแต่สิ่งที่ไม่ไปทางเดียวกันคือค่าเหนื่อย เฟอร์มิโนนะครับจะได้รับค่าเหนื่อยต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ก็ก็แล้วแต่เฟอร์มิโนนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียละขอให้ต่อได้ละกันผมไม่อยากให้ต่อนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับแฟนเชลซียังอยู่ใช่ไหมครับผมตามข่าวให้แล้วนะครับยูนุสมูซา ยูนุสมูซาแข่งกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลผมด้วยนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ยูนุสมูซาคือใครก่อนสิ ยูนุสมูซานะครับเป็นนักฟุตบอลชาวอเมริกันนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรบาเลนเซียและทีมชาติสหรัฐอเมริกานะยูซุฟนูนูอาบูซานะอายุยี่สิบปีท่านสังเกตนะตอนนี้ตลาดนักเตะในอเมริกาเนี่ยถูกกว่าทุกที่เลยนะ และเศรษฐกิจในอเมริกานะมันจะเติบโตเพราะว่าขายนักเตะราคาฝีเท้าดีแต่ไม่แพงไง ทีนี้ล่าสุดนะครับ มูซาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเล่นได้สบายมากแหล่งข่าวจากเกาโชเมคาโต้เขาบอกว่าสามทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีใครบ้างล่ะก็มีเชลซีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอให้มูซานะครับประเด็นคือนักเตะเองเนี่ยแน่นอนครับปัจจุบันนี้เขาอายุยี่สิบปีนะครับแต่ว่า ดูเหมือนว่านะครับมันจะมีกฎในอเมริกาอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับที่เกี่ยวกับ การเปลี่ยนสัญชาติไปอยู่ไปเป็นสหรัฐอเมริกาเขาอะนะเออจริงๆต้นสังกัดจริงๆแล้วเชื้อชาติที่แท้จริงคือประเทศอะไรเนี่ย มีไหมเนี่ย เออเดี๋ยวผมก็จะดูนิดนึงนะครับกาน่า จริงๆแล้วเป็นคนกาน่าแต่มีสองสัญชาติเป็นอเมริกันเขาก็ดึงมาเล่นเลยซีมูซานะครับนั่นก็หมายความว่า รอดูกันนะครับว่าใครจะได้ตัวแต่เชลซีมานะรอลุ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันต่อนะครับเป็นเรื่องราวของมูซูฟามูโกโก้นะครับก็ล่าสุดนะครับเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้นะครับต่อจากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ รายงานจาก The Secret Scout นะครับเชลซีได้ ติดต่อไปยังเอเย่นของมูโกโก้แล้วนักเตะคนนี้อายุสิบแปดปีนะครับลงสนามสิบหกนัดอาหญิงเดี๋ยวนะเป็นตัวจริงสิบหกนัดในฤดูกาลนี้ให้กับดอร์ทมุนด์นะครับสิบเอ็ดประตูแปดแอสซิสต์ไม่ธรรมดาเลยมูโกโก้ลิเวอร์พูลก็สนใจเขาอยู่นะแต่ดูเหมือนเชลซีจะเอาจริงรอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของอาการบาดเจ็บที่ท้องของเบนเดวิสนะครับล่าสุดนะครับเบนเดวิสนะครับสเปอร์ต้องเจอข่าวร้ายนะครับเขาต้องพักสี่สัปดาห์นะครับหลังจากได้รับบาดเจ็บที่ท้องในเกมกับทีมชาติเวลส์ครับก็รอดูกันต่อไปสำหรับเรื่องราวของเบนเดวิสนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงเป้าหมายของนิวคาสเซิลนะครับ อาซูเรมาน่านะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าสเต็ปเทพเนลมาคนใหม่ก็ได้เป็นนักฟุตบอลที่วิ่งเร็วที่สุดในฟุตบอลโลกหนนี้นะครับความเร็วคือ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับอันดับสองเป็นนิโก้วิลเลียมนะ ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ที่สำคัญก็คือนิวคาสเซิลยื่นได้สามสิบล้านยูโรนะครับ เรื่องราวที่สองนะครับเป็นเรื่องราวของโซเฟียนอาราบัตนะครับลิเวอร์พูลต้องแข่งกับสเปอร์นะแต่ลิเวอร์พูลมีภาษีดีกว่าตรงที่ว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยรู้ว่าเงื่อนไขคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ตอนนี้ตกลงค่าเหนื่อยได้แล้วนะครับปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยอยู่กับฟิออ หกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ลิเวอร์พูลเจรจานะครับสัญญาเหลือสิบแปดเดือนสุดท้ายลิเวอร์พูลเบิ้ลค่าเหนื่อยสองเท่าครับก็ได้รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมีลุ้นมากๆนะเดี๋ยวนี้นะครับ เรื่องราวถัดไปนะครับเป็นเรื่องราวของเมลฟิสเดปายนะครับส่วนคอดี้กักโปนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่ามีอะไรพลิกโผนะครับแมนยูจะยื่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เรื่องราวของอาแพทย์ประจำสโมสรนะครับสตีฟแม็กเนลลี่นะครับก็จะไปทำงานกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับ แล้วก็เรื่องราวของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับเดินทางกลับแคมป์ทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับไม่สนใจเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันนะครับเขาโฟกัสที่ลิเวอร์พูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเซ็นสัญญาจูดเบลลิงแฮมกำลังคุยกับบอร์ดนะครับเพื่อ confirm ละกำลังตัดสินใจร่วมกันรวมถึงตัวนักเตะด้วยนะครับฟรองเคซี่ยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้กับอินเตอร์มิลานนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรพลิกโผเปล่านะ เอ็ดริกกลายเป็นสมาชิกคนใหม่ของเรอัลมาดริดจริงๆนะครับสิบสองล้านยูโรนี่ไปจ่ายภาษีนะคุณพ่อไม่รู้รับเท่าไหร่เหมือนกันนะครับโรนัลโดนะครับแถลงการจากทีมชาติโปรตุเกสนะครับไม่ได้ขู่ walk out นะทีมชาติยืนยันนะมันมีคนจ้องทำลายไงสื่อทำลายโรนัลโดเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องราวของอะไรอีกนะ เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับไม่ขายนะแต่ต้องลดเงินเดือนนะครับแล้วก็เรื่องราวของอ่ากักโปที่พูดไปแล้วนะครับเรื่องราวของต่อสัญญาฉบับใหม่โรเบโตเฟอร์มิโนต้องได้นะได้ค่าเหนื่อยน้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเฟอร์มิโนนะเชลซีสนใจยูนุสมูซานะครับแข่งกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวงงไปหมดละ มูซูฟามูโกโก้นะครับเชลซีจะยื่นแน่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเบนเดวิสได้รับบาดเจ็บพักหนึ่งเดือนสี่สัปดาห์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ